สูตรลับความสำเร็จของคนที่เกิดในวันอังคารนะ คนอังคารนั่นน่ะ ไม่มีใครที่ลอกเลียนแบบได้เลยนะ คือมีคนพยายาม จะทำให้มีชีวิตชีวา ก็ไม่มีชีวิตชีวาเท่า พยายามจะจริงใจ แต่แววตามันก็ไม่จริงใจ หรือไม่ได้ทรงพลัง เท่าวันอังคาร พยายาม ที่จะเป็นขาลุยแต่ก็ลุยไม่เท่าคนวันอังคาร พยายามที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนคนที่เกิดในวันอังคาร ดังนั้นคนเกิดวันอังคารนะ สูตรลับข้อแรกเลยนะ ที่อาจารย์เนี่ยบอกเอาไว้ เป็นตัวของตัวเอง เอาคนบอกว่าโอ้โห ถ้าเกิดว่าอยากได้สูตรลับนี่ ต้องพยายามไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหม อาจใช่ในบางวันนะ แต่อังคารน่ะ ข้อแรกเลยนะ เป็นตัวของตัวเองที่มีเสน่ห์ มัดใจคน เพราะว่าอะไร คนวันอังคาร เวลาจะเข้าหาคนโดยเฉพาะ อาจารย์จะบอกว่าลักษณะพิเศษของอังคารเนี่ยนะ เข้าหาคนได้ทุก ชนชั้นทุกระดับเลยนะ ตั้งแต่คนที่ เป็น รุ่นเล็กรุ่นเด็กกว่า จะตำแหน่งเล็กกว่าจะอายุน้อยกว่า ก็รู้สึกเป็นกันเองอะ กับคนเกิดวันอังคารโดยอัตโนมัติเลย ไม่มีอาการเคอะเขินอะไร พวกเราเคยเห็นคนบางคนที่ เดินเข้าไปคุยกับใครก็ได้ แล้วคนก็ ยินดีที่จะคุยกับเขา อย่างไม่เขินอายไม่ตะขิดตะขวง คืออังคารเนี่ยนะ สูตรลับหรือความลับของเขาเนี่ย มันคือการไม่มีพิธีรีตองอะไร อย่างบางคนเนี่ย เวลา ออกไปในสังคมใช่ไหม ก็ชอบวางท่าวางทางว่า ให้มีมาดอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้มันอยากให้มันดูดีอะไรอาจารย์เข้าใจ แต่อังคารไม่นะ อังคารนี่อยู่บ้านยังไงออกไปก็อย่างนั้นแหละ พูดบ้านๆพูดปอนๆเนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า เวลาที่เราเจอคนวันอังคารอ่ะ มันสนิทใจอ่ะ แบบ เวลาเราเจอใครอ่ะที่ ดูออกว่า ในสายตาเขาอ่ะ มันไม่มีอะไรเคลือบแฝงอ่ะ ยิ้มนี่เห็นฟันครบ32ซี่ <laughs> แล้วก็ ลงไม้ลงมือมีน้ำใจ เวลาที่ ใครจะมี อะไรให้ช่วยเหลือเจือจุนงี้นะ แม่ไม่มีเงินมีทองอะไรมากคนวันอังคารนี่ก็อดรนทนไม่ได้ ถลกแขนเสื้อช่วย นี่คือสูตรลับเป็นตัวของตัวเองเถิด แล้วก็ยิ้มร่าเริง จริงใจกับคนเหมือนที่เราเคยทำ ไอ้ผลที่ว่าจริงใจแล้ว เขาจะ เห็นค่าเขาจะตอบแทนหรือไม่ไม่ต้องสนใจ เพราะอาจารย์จะพูดบ่อยๆว่าโลกนี้ไม่มีอะไรสูญเปล่านะ วันหนึ่งอ่ะไอ้ความจริงใจของเราอ่ะ มันจะย้อนคืนกลับมาตอบแทนเราเสมอถึงแม้จะเราลืมไปแล้วหรือไม่ได้คาดหวัง สูตรลับข้อที่2คนเกิดวันอังคารอ่ะ เป็นคนกล้า กล้าที่จะทำในสิ่งที่ คนอีก7วันเกิดอ่ะเขาไม่กล้า คนเกิดวันอังคารนะ ถ้าหากว่ามีอะไร ที่ต้องลงไม้ลงมือ <laughs> หรือบางทีต้องตัดสินใจหรือบางทีต้องชิงที่จะพูดหรือว่าแสดงตัวก่อน คนเกิดวันอังคารน่ะ จะเป็นคนแรก ที่กล้าคิดกล้าพูดแล้วก็กล้าทำ ถ้าเป็นการขัดแย้งเนี่ย <laughs> เปิดวงกันเลย ถ้าเป็นการเต้นรำก็เปิดฟลอร์ <laughs> ถ้าเป็นคนที่ จะต้องเสี่ยง ในการเริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่างซึ่ง ไม่รู้ว่าเปิดร้านไปแล้วทำธุรกิจไปแล้วเนี่ย มันจะรุ่งหรือเปล่า จะสูญเสียเงินฟรีหรือเปล่าเหมือนกับเป็นหนูลองยาให้คนอื่นน่ะ ก็กล้านะ ก็พร้อมนะ คือ เงินมีร้อยแต่ใจมีล้านนะ <laughs> มันเกิดวันอังคารเป็นประเภทนี้จริงๆอาจารย์เจอมาเยอะมากเลยนะ ทีนี้ เราก็มาดูว่าสูตรสำเร็จของคนวันอังคารเนี่ย ยังคงคุณสมบัติที่เรามีไว้อยู่นะ คุณสมบัติของการที่เป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่ายร่าเริง คุณสมบัติที่เป็นคนที่ทุ่มเทช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็จริงใจ คุณสมบัติที่มีความกล้าที่จะทำอะไรแบบ ไม่รั้งรอไม่ลังเลใจ แต่อาจารย์จะติดอาวุธให้อีกอย่างหนึ่ง วันหนึ่งนะ ถ้าคนเกิดวันอังคารมาพบอาจารย์นะ อาจารย์จะลงทองมหามงคล108ประการให้ ทองมหามงคล108ประการเนี่ยนะ เป็นการตอบโจทย์ ที่มีหลายคนนะ ถามอาจารย์เข้ามาว่า อาจารย์ครับอาจารย์ขาเวลาที่มาพบอาจารย์เนี่ย แล้วเราอ่ะเกิดวันใดก็แล้วแต่ โดยเฉพาะวันอังคาร ที่ชอบมาหาอาจารย์บ่อยๆเนี่ย จะมีพิธีกรรมใดเล่า ที่ลงหนึ่งครั้งเลยอ่ะ จะได้ครบเครื่อง ทุกอย่างพวกเรารู้หรือเปล่าอาจารย์จะพูดให้ฟังนะ จากที่อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีผู้ที่เดินทางมาจากทั่วโลกเลยอ่ะ มาพบอาจารย์เพื่อ ลงหน้าทอง เสริมสิริมงคล จะมีสิ่งที่แตกต่างแล้วก็สิ่งที่เหมือนกัน อ่ะเอาสิ่งแตกต่างก่อนแตกต่างก็เรื่องของ เชื้อชาติชนชาติ เรื่องของ ความต้องการ108,009ประการที่แตกต่างกันถูกต้องไหมที่มาหาอาจารย์เพราะว่าคนที่มาจากถิ่นที่ต่างกันหรือความต้องการต่างกัน เมื่อมาหาอาจารย์ก็ต้องบอกสิ่งที่แตกต่างกันถูกต้องไหม แต่มี สิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คืออาจารย์ย่อสรุปมาแล้วนะ จากประสบการณ์เกือบ20ปีที่ เปิด มหามนตราเทวาลัยมา เพื่อเกื้อกูลศิษย์เนี่ยอาจารย์พบว่า ผู้ที่เดินทางมาพบมหาอาจารย์เนี่ยนะ จะต้องการ108,009อะไรก็แล้วแต่นะ แต่สรุปสุดท้ายย่อเหลือแค่3ประการพวกเรา คือ1ใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไม่ลงตัว ในเรื่องความรักครอบครัว อยากมีเสน่ห์ ดังนั้น อังคารนะวันนี้พบอาจารย์แล้วเนี่ย อาจจะได้ยินได้ฟังไปก่อน วันหนึ่งมาหาอาจารย์นะ บอกอาจารย์เลยอยากลงพิธีกรรมที่เป็นสูตรลับและครบเครื่องทุกประการเรียกว่าการลงทอง108มหามงคล คุณสมบัติข้อแรกของพิธีกรรมทอง108เนี่ยนะอาจารย์พูดดียอทอง108หนึ่งคือมีมหาเสน่ห์แรง พอลงไปแล้วเนี่ยไอ้คุณสมบัติที่เรากล้าคิดกล้าพูด มันจะ ประจุพลังและทำให้คนน่ะ ที่เจอกับเรามันต้านทานพลังแห่งมหาเสน่ห์นั้นไม่ได้ ข้อ2พลังที่อาจารย์จะมอบให้ในพิธีกรรมทอง108มหามงคลคือ พลังเมตตามหานิยม ซึ่งพลังเมตตามหานิยมนี่แหละ จะดลบันดาลความสุขความสำเร็จทางด้านธุรกิจการงานเต็มที่ คนที่ต้องติดต่อกับเราในฐานะของเพื่อนพี่น้อง คนร่วมงานเจ้านายลูกค้า หรือคนทั่วไปที่จะต้องซื้อขายหรือต้องทำอะไรเป็นการเข้าสังคมกับเราอะ จะรู้สึกถึงความมีออร่า ซึ่งเรามีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่พลังทอง108มหามงคลน่ะในส่วนของมนต์ที่เป็นเมตตามหานิยมจะไปผลักดันจะไปดึงดูดให้ผู้คนน่ะ รู้สึกว่าเรามากขึ้น แล้วอีกด้านหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยคือพลังเรียกทรัพย์รับโชคเพราะคนเกิดอังคารน่ะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่แล้วก็พลิกชีวิตในข้ามคืนอยู่แล้วดังนั้น ทอง108มหามงคลจึงเป็นพิธีกรรมสูตรลับที่อาจารย์จะลงให้คนที่เกิดในวันอังคารที่ได้มีโอกาสมารับฟังอาจารย์ก็ขอให้วันหนึ่ง เราได้พบกันนะ ที่มหามนตราเทวาลัยอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม และวันนั้นจะเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลจะเป็นวันที่พลังของเราประจุแรงที่สุดแล้วพลังนี้จะอยู่ติดตัวเราไป ตลอดชีวิตตราบที่เรายังจำหน้า ยังจำเสียงอาจารย์คนนี้ได้ วันนั้นขอให้มาถึงโดยเร็ว เมื่อถึงเวลาเราจะได้พบกัน